พึ่งนี้ถูกและไม่ถูกรวยหรือไม่รวย ดีหรือไม่ดี ด้วยอำนาจบารมี ของ พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เทพเทวดาทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายสัพพะวิญญาณทั้งหลาย เทวดาประจำตัวเจ้ากรรมนายเวรประจำตัวเทวดาประจำที่อยู่ที่อาศัยเทวดาประจำที่ทำมาหากิน ญาติของพ่อญาติของแม่ญาติของผัวญาติของเมีย แม่จะนางเรือแม่จะนางรถยนต์แม่นางรถไฟแม่จะนางเครื่องบิน พระแก้วพระการพ่อปู่แม่ย่า พ่อเท้าวิรังงูพ่อเท้าพนาโสพ่อเท้าเวสสุวรรณ สุริยะจันทราพระราหู พระพิราบป่าพระพิราบของเมืองพระพิราบทรงเครื่องพิเภก จงมาเปิดทิศเปิดทางเปิดแสงสว่างเปิดพระบารมี เปิดธาตุทั้งสี่เปิดขันธ์ทั้งห้าเปิดทวารทั้งเก้า เปิดอาการสามสิบสองประการเปิดมงคลสามสิบแปดประการ เปิดกายเปิดจิตเปิดใจเปิดโชคเปิดลาภเปิดเงินเปิดทองเปิดแสงสว่างเปิดพระบารมี ทุกทางเปิด ธรรมังเปิดสังฆังเปิด เปิดเปิดเปิดด้วย นะโมพุทธายะ เปิดงาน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  เปิดเงิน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 เปิดทองเปิดทองเปิดทองโชคลาภวาสนาโชคลาภวาสนาเปิดกระเป๋ารับทรัพย์เปิดกระเป๋ารับทรัพย์เปิดกระเป๋ารับทรัพย์ ปลาทิฏฐิปลาทิฏฐิปลาทิฏฐิประทานพรบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐานเอา ขอให้มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุวันนาสุขะพลาหมดของหมดโศก หมดโรคหมดภัยหมดพระเนียดจังไรเองสาธุสาธุสาธุไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่จน รวยไม่รวย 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 พึ่งนี้ถูกแล้วไม่ถูกรวยแล้วไม่รวย ดีหรือไม่ดี ด้วยอำนาจบารมี พระแก้วพระการพ่อปู่แม่ย่า พ่อท้าววิรานูพ่อท้าวพนาโสพ่อท้าวเวสสุวรรณ สุริยะจันทราพระราหูพระพิราบป่าพระพิราบครองเมืองพระพิราบทรงเครื่องพิเภก จงมาปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยเคราะห์นอกเคราะห์ในเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์ละลายออกไปหายไป เคราะห์ละลายออกไปหายไป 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 คงไว้แต่สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลมหามงคลให้พระมาคุ้มครองเทวดารักษา แคล้วคลาดแคล้วคลาดแคล้วคลาดตลอดปลอดภัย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  โชคดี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 ค้าขายดีมีกำไรไม่ขาดทุน รวยไม่รวย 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 ช่วงนี้ถูกหรือไม่ถูกรวยหรือไม่รวย ดีหรือไม่ดี สาธุ
ตีนตีน ห่างกันครับ